The Truth เจาะลึกจริง
เจาะประเด็นวันนี้ค่ะต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ผ่านมาเพนกวินอานนท์ออกอาการเครียดนอนคุกด้านศูนย์ทนายความชี้หากวืดประกันอีกจะถูกขังจนกว่าจะมีคำสั่งพิพากษาถึงที่สุด ในที่สุดค่ะก็กลับเข้าไปใช้ชีวิตในคุกอีกครั้งสำหรับแกนนำม็อบคณะราษฎรที่กระทำความผิดในมาตรา 112 โดยศาลระบุชัดค่ะว่าไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าได้ทำความผิดซ้ำๆซากๆหลายครั้งแล้วได้ประกันตัวออกมาก็มากระทำผิดอีกโดยไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายขณะที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนักกฎหมายฝ่ายผู้ชุมนุมรวมทั้งการปลุกระดมของกลุ่มคนดังกล่าวอีกครั้ง ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้ชี้แจงถึงการสั่งคดีนายพริชชิวารักษ์หรือเพนกวินนายอานนท์นำพานายปฏิวัติสาราแย้มหรือหมอลำแบงค์และนายสมยศพฤกษาเกษมสุขผู้ต้องหาที่1ถึง4ซึ่งเป็นแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรซึ่งคดีมีทั้งสองสำนวนเรื่องแรกคือคดีชุมนุมม็อบเฟสที่ผู้ต้องหามีรายเดียวคือนายพริชชิวารักษ์ผิดข้อหาหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 112 ยุยงปลุกปั่นมาตรา 116 และชุมนุมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโดยพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 7 มีคำสั่งฟ้องทั้ง 3 ข้อหาค่ะ สำหรับอีกหนึ่งสำนวนก็คือคดีชุมนุมวันที่ 19 และ 20 กันยายนปี 63 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และสนามหลวงโดยผู้ต้องหาทั้ง 4 ผิดข้อหาตามมาตรา 112 116 ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปตามมาตรา 215 ฝ่าฝืนพรบชุมนุมสาธารณะ ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินกีดขวางทางสาธารณะร่วมกันกีดขวางทางจราจรตั้งวางวัตถุบนถนนอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายทำลายโบราณสถานทำให้เสียทรัพย์และร่วมกันโฆษณาเครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตรวม 11 ข้อหาโดยพนักงานอัยการสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง 4 ทุกข้อหาค่ะ ส่วนที่ผู้ต้องหายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมนั้นพนักงานอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่าพยานที่ผู้ต้องหาจะสอบเพิ่มเติมนั้นไม่มีผลเปลี่ยนแปลงความเห็นและคำสั่งของอัยการเนื่องจากในสำนวนมีพยานหลักฐานทำนองเดียวกันก็เพียงพออยู่แล้วจึงไม่ได้ดำเนินการตามหนังสือร้องขอความเป็นธรรมของผู้ต้องหาค่ะ นายประยุทธ์ยังกล่าวอีกค่ะว่าตามปวิอาญามีหลักสันนิษฐานคนที่อัยการฟ้องเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำผิดในส่วนสำนวนคดีอัยการพิจารณาแล้วถ้าพยานหลักฐานพอฟ้องก็ฟ้องประเด็นที่พูดสามารถนำไปต่อสู้ในชั้นศาลได้ ต่อมาค่ะช่วงบ่ายพนักงานอัยการก็ได้นำตัวนายพริษฐ์นายอานนท์นายสมยศพร้อมกับหมอลำแบงค์มายื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญารัชดาค่ะโดยได้ยื่นฟ้องทั้งสองสำนวน สำนวนแรกนั้นยื่นฟ้องนายพริษฐ์เป็นจำเลยเพียงคนเดียวตามกรณีที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้วค่ะส่วนอีกสำนวนนั้นเป็นการยื่นฟ้องนายพริษฐ์กับพวกรวม4คนเป็นจำเลยที่ไปชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และที่สนามหลวงวันที่ 19 และ 20 กันยายนปี 63 การชุมนุมในวันนั้นมีคนมาร่วมประมาณ 20,000 คนมีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากนายกรัฐมนตรีมีการขอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญและปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยศาลก็ได้สอบคำให้การแล้วปรากฏว่าจำเลยทั้ง 4 ให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดีศาลจึงนัดตรวจพยานหลักฐานคู่ความทั้งสองฝ่ายทั้งสองสำนวนคดีวันที่ 15 มีนาคม ทางด้านทนายความค่ะของแกนนำทั้ง 4 คนก็ได้ไปยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสดโดยศาลพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าคดีมีอัตราโทษสูงพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงการกระทำของจำเลยเป็นการกระทำซ้ำๆต่างกรรมต่างวาระตามข้อหาเดิมหลายครั้งหลายครากรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวพวกจำเลยจะไปก่อเหตุในลักษณะเดียวกันอีกในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวยกคำร้องจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ได้นำตัวนายเพนกวินอานนท์นายสมยศและหมอลำแบงค์ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีค่ะซึ่งก็มีรายงานเข้ามาค่ะว่าเวลาประมาณ 18:34 นาทีขณะที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวผู้ต้องหาทั้ง 4 คนไปส่งยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้นทั้งหมดมีสีหน้าเคร่งเครียดเป็นกังวลอย่างชัดเจนโดยเฉพาะเพนกวินกับอานนท์แต่ก็ยังชู3นิ้วสื่อสารไปยังมวลชนที่อยู่ด้านนอกต่อมาค่ะทวิตเตอร์ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นองค์กรที่คอยช่วยเหลือการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมนี้มาตลอดก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวด้วยค่ะว่า คำสั่งที่ไม่ให้ประกัน4แกนนำราษฎรของศาลอาญามีลักษณะขัดต่อหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในการดำเนินคดีอาญาและรัฐธรรมนูญให้การรับรองเสมือนศาลได้พิพากษาจำเลยล่วงหน้าโดยยังไม่ได้วินิจฉัยพยานหลักฐานของคู่ความทั้งนี้กรณีจำเลยถูกขังระหว่างพิจารณาในชั้นศาลจำเลยจะถูกปล่อยตัวได้ก็ต่อเมื่อยื่นคำร้องขอประกันอีกครั้งและศาลอนุญาตหรือยื่นอุทธรณ์คำสั่งและศาลอุทธรณ์มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวหรือศาลพิจารณาพิพากษายกฟ้อง มีข้อสังเกตเขาว่าการสั่งขังสมยศอานนท์ปฏิวัติพริษฐ์ก็เนื่องจากอัยการส่งฟ้องทั้ง 4 คนใน 2 คดีเป็นการขังระหว่างพิจารณาคดีซึ่งไม่มีกำหนดระยะเวลาซึ่งหากว่าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้ง 4 คนก็จะถูกขังจนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดค่ะ โดยจากการตรวจสอบของทีมข่าว The Truth ปวิอาญานั้นแปลได้ว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแห่งประเทศไทยเป็นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอันเป็นกฎหมายวิธีสบัญญัติของประเทศไทยเป็นหนึ่งในบรรดาประมวลกฎหมายที่รัฐบาลไทยตั้งแต่ครั้งที่ยังเรียกชื่อประเทศว่าสยามเร่งผลิตใช้เพื่อที่เริ่มขอยกเลิกบรรดาสนธิสัญญาที่ราชอาณาจักรสยามทำไว้กับต่างประเทศอันมีผลให้สยามต้องเสียเปรียบในด้านสิทธิสภาพนอกอาณาเขตและเอกราชทางการศาลประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามีโครงสร้างแบ่งเป็น 7 ภาคก็คือภาค 1 ข้อความเบื้องต้นภาค 2 สอบสวนภาค 3 วิธีพิจารณาในศาลชั้นต้นภาค 4 อุทธรณ์และฎีกาภาค 5 พยานหลักฐานภาค 6 การบังคับตามคำพิพากษาและค่าธรรมเนียมและสุดท้ายภาค 7 คืออภัยโทษเปลี่ยนโทษหนักเป็นเบาและลดโทษตามลำดับโดยตั้งแต่เริ่มมีผลบังคับใช้ในปีพ.ศ. 2478 จวบจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งประมวลกฎหมายดังกล่าวคิดคำนวณแล้วก็มีอายุเกือบ1ศตวรรษแล้วล่ะค่ะทั้งนี้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของไทยประกอบไปด้วยบทบัญญัติทั้งหมด 7 ภาค 12 ลักษณะและ 21 หมวดค่ะซึ่งระบุเนื้อความสำคัญไว้ว่า ในคดีอาญาต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิดจนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเป็นผู้กระทำความผิดอันเป็นข้อสันนิษฐานสำหรับการกล่าวอ้างรัฐธรรมนูญนั้นทีมข่าว The Truth ก็ได้ไปตรวจสอบที่เนื้อหารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560 ซึ่งก็พบในมาตรา 29 ที่ระบุไว้ค่ะว่าบุคคลไม่ต้องรับโทษอาญาเว้นแต่ได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำนั้นบัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้และโทษที่จะลงแก่บุคคลนั้นจะหนักกว่าโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำความผิดไม่ได้ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิดและก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดแสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดมิได้ การควบคุมหรือคุมขังผู้ต้องหาหรือจำเลยให้กระทำการได้เพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันมิให้การหลบหนีในคดีอาญาจะบังคับให้บุคคลให้เป็นการปฏิปักษ์ต่อตนเองมิได้คำขอประกันผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาต้องได้รับการพิจารณาและจะเรียกหลักประกันจนเกินควรแก่กรณีมิได้ การไม่ให้ประกันต้องเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติค่ะและนั่นก็คือวิธีการตีความพิจารณากฎหมายการที่ศาลมีคำสั่งไม่ให้ประกัน4แกนนำราษฎรนั้นมีลักษณะขัดต่อหลักการอย่างไรบ้างทีนี้ทนายความของแกนนำทั้ง4คงต้องทำความเข้าใจอย่าออกมาโวยวายว่าเพราะอะไรศาลท่านถึงไม่ให้ประกันแล้วก็ต้องจับตาดูเย็นวันนี้ด้วยค่ะที่เหล่ากลุ่มคณะราษฎรได้นัดรวมตัวกันที่สกายวอล์กจะมีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย